วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลพิจิกและราศีธนูหลังจากดาวราหูย้ายวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยฝากทุกท่านกด subscribe ฝากกดติดตามกดแชร์กดเห็นโพสต์ก่อนให้kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบคุณมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกดแชร์ครับที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของkritconfirmอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาทำนายดวงชะตากันเลยดีกว่าครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลมีดาวราหูโคจรเข้าเรือนปัตตานีรวมทั้งยังมีมฤตยูอยู่ในเรือนปัตตานีด้วยต้องบอกเลยนะครับว่าคนราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาเรื่องคู่สัญญาเรื่องคู่ครองความรักย่ำแย่จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องมีปัญหาอย่างนี้แน่นอนหนึ่งเลยนะครับคือทะเลาะกับคู่ทะเลาะกับแฟนหรือหลายท่านเลิกลาไปแล้วนะครับเพราะว่ามฤตยูเนี่ยอยู่มาหกปีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นหกปีที่ผ่านมาเนี่ยความรักไม่ดีแน่นอนต่อให้อยู่ด้วยกันก็อยู่แบบคู่เวรคู่กรรมอยู่แบบอยากเลิกอยู่แบบทุกๆพร้อมกันนั้นราหูก็ย้ายมาอีกเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จนถึงกรกฎาคมนี่มันเป็นจุดล่อแหลมต่อการเลิกลาจริงๆนะสำหรับคนที่อดทนกันมาอย่างยาวนานนะครับคือดวงชะตาของราศีตุลเนี่ยจะคล้ายๆราศีเมษอยู่ข้อหนึ่งคือจะมีสามอย่างในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหนึ่งเปลี่ยนงานสองเปลี่ยนคู่สามเปลี่ยนที่อยู่อาศัยแต่ต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆในหนึ่งปีครึ่งที่ดาวราหูเข้ามาเล็งตรงนี้นะครับแล้วคุณอย่าไปได้หลงเชื่อใครเลยนะเพราะราหูมันเล็งมันจะทำให้คุณเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นคนดีเป็นคนชั่วเห็นคนชั่วเป็นคนดีคุณต้องระมัดระวังมากเลยนะครับในเรื่องของการงานครับคุณจะขี้เกียจคุณจะรู้สึกเบื่องานทำอะไรก็เบื่อไปหมดเนื่องจากคุณมีพลังที่อ่อนแอลงจากดาวมฤตยูและราหูจึงทำให้คุณแม้จะมีงานเข้ามาคุณก็ไม่อยากทำทำงานอยู่คุณก็อยากออกจากงานมันรู้สึกเบื่อไปหมดอยากเลิกอยากปรับอยากเปลี่ยนแต่ถ้าคุณอดทนมันจะผ่านพ้นไปบริวารจะให้การสนับสนุนคุณอย่างดีคุณจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องการเงินครับขอให้คุณขยันและก็อดทนชีวิตต้องลำบากก่อนถึงจะสบายนะครับขอให้คุณจัดการบริหารหน้าการให้ดีแล้วคุณจะปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต้องระมัดระวังคนมาหลอกมาลวงด้วยนะเพราะว่าราหูมันเล็งเพราะฉะนั้นฮะจะถูกเพศตรงข้ามมาหลอกมาลวงครับและยิ่งราหูร่วมพุธด้วยเนี่ยมีโอกาสมากที่จะถูกเพศตรงข้ามหลอกลวงเรื่องเงินระมัดระวังให้ดีเลยนะครับโชคลาภนะครับอย่าไปเล่นการพนันอะไรแบบใหญ่ๆให้เล่นเล็กๆพอหอมปากหอมคอเพราะไม่งั้นเนี่ยจะขาดทุนอย่างเดียวเลยนะครับในเรื่องความรักครับถ้าโสดอยู่เนี่ยคุณต้องระมัดระวังจะมีคนหลอกลวงเข้ามาเนื่องจากราหูร่วมพุธแล้วราหูเนี่ยมันเล็งชาวราศีตุลมันเข้าพินทุบาทจรนะครับตามหลักเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับตามหลักคัมภีร์จักรธิปนีเขาบอกเลยนะครับว่าดาวราหูทับมฤตยูมันจะมีเรื่องเขย่าขวัญมีเหตุให้ตกใจอย่างรุนแรงหรือประสบเหตุการณ์อันน่าหวาดเสียวน่ากลัวคุณจะฝันร้ายระวังวิญญาณจะหลอกหลอนนะครับแล้วราหูยังทับเกตอีกก็จะบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีมิตรเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดฝันแต่คุณจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับการไข้ว่างั้นต้องระวังเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับทำอะไรอาจจะขัดข้องจะได้รับข่าวร้ายมักจะได้จับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปยุ่งเรื่องของโบราณนะครับช่วงนี้การเดินทางมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยมันจะเสียเวลาเปล่านะครับจะไป ดิวเรื่องงานสุดท้ายก็เหมือนกับไปเที่ยวจะต้องไปหลายๆครั้งมันจึงจะสำเร็จนะครับส่วนเรื่องของบริวารหาคนที่ไว้ใจไม่ได้เลยให้คุณระวังตัวไว้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดที่ทำให้คุณเดือดร้อนนะครับมีความลับอย่าไปเปิดเผยกับคนใกล้คนไกลเด็ดขาดนะครับให้คุณพิจารณาหาที่ปรึกษาที่เป็นผู้อาวุโสจะดีมากๆนะครับเสริมมงคลนะครับให้คุณไปร่วมสร้างห้องน้ำถมพื้นถวายวัดถวายโรงเจหรือพื้นที่ที่น้ำท่วมและดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะครับช่วงนี้ให้คุณตั้งน้ำพุหันไปทางทิศใต้จะเสริมมงคลในด้านการงานและสุขภาพของคุณอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกต้องบอกว่าตอนนี้ดาวราหูเคลื่อนย้ายไปอยู่ในเรือนอริแล้วซึ่งอยู่ในเรือนทุกสถานะครับจึงทำให้ราหูนั้นไปทำลายอริศัตรูของคุณนั่นหมายความว่าคนที่คิดร้ายกับคุณในช่วงที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเครียดและมีปัญหาในชีวิตเขากำลังจะแพ้ภัยเขากำลังจะเจอเรื่องร้ายหรือคำที่ให้ร้ายคุณเนี่ยสะท้อนกลับไปและที่สำคัญเลยนะครับสิ่งร้ายๆต่างๆเนี่ยเริ่มทำอะไรคุณไม่ได้ฟ้ามันเปิดครับชีวิตคุณปลดล็อกจากอุปสรรคต่างๆนานาจากสิ่งที่ต้องหมุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองอาจจะมีรายได้มากแต่ว่ามันไม่มีเก็บมันหมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแต่ราหูย้ายแล้วส่งผลดีจริงๆนะครับรวมถึงดาวพฤหัสบดียังโคจรในเรือนปุตตะด้วยท่านใดที่อยากจะมีบุตรบริวารก็มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสติดบุตรติดลูกนะครับรวมถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆก็จะสำเร็จเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับต้องบอกชีวิตที่ผ่านมามันเหมือนคุณถูกล็อกอยู่เนื่องจากดาวราหูที่เล็งที่ผ่านมาอาจจะทำลายเรื่องคู่คุณไปแล้วอาจจะทำลายความเชื่อใจเกี่ยวกับคู่ครองทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเห็นผิดเป็นชอบไปเรียบร้อยแล้วแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ราหูย้ายแล้วชีวิตมันเปิดออกหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นครับการงานคุณตกงานอยู่คุณอยากได้งานคุณจะเจองานที่เข้ากับคุณได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คนโสดจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่จากงานใหม่ด้วยและที่สำคัญการงานที่มีอุปสรรคของคุณมันจะคลี่คลายได้ดีเลยนะครับและจะมีงานสำคัญเข้ามาใครที่อยากจะหาผู้ลงทุนมาร่วมทุนมีโอกาสสำเร็จจริงๆขอให้อดทนและหลุดพ้นจากความเบื่อหน่ายตรงจุดนี้ไปคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับการเงินครับต้องบอกว่าพร้อมลงทุนพร้อมให้เงินทำงานการกู้จะผ่านมีเงินพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างตามที่ต้องการได้เงินมาลงทุนเพิ่มพอดีมีคนช่วยเหลือในจังหวะที่เหมาะเหม็งหลายท่านมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเวียนการเงินไม่รู้จะทำอย่างไรแต่จะมีคนมาช่วยในจังหวะสุดท้ายอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพครับมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับหลังเกี่ยวกับขารวมถึงอาการแพ้ตามผิวหนังด้วยนะครับความรักนะฮะคนโสดคุณจะเจอคนที่ใช่คุณจะเปิดใจรับเขาและเขาจะมาจากการงานการเรียนเพื่อนในวงงานวงเรียนเพื่อนเก่าในที่ทำงานเพื่อนเก่าในที่เรียนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับมีโอกาสจะมีลูกใครที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูเกณฑ์ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาจะมีความคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ ม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เพราะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยมีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งเกษตรมีดาวพันธุเป็นสี่แก่รักโดยดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีซึ่งกรโบราณเขาบอกเนี่ยพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือทรงศักดิ์จะได้ยศจะได้ความสำเร็จแช่มช้อยหมายถึงความสุขเพราะนั้นครับราศีธนูคุณจะมีความสุขอย่างแน่นอนเลยนะครับคุณมีโอกาสได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงญาติมิตรคุณจะเจริญก้าวหน้าในชีวิตแม้แต่จะคิดเรื่องซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยที่ดินรถราจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าคุณจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่าเรื่องผู้ใหญ่เพื่อนฝูงญาติมิตรที่คอยที่จะมาเบียดเบียนคุณหรือคุณต้องคอยช่วยเหลือเขาโดยตลอดเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ปีนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับคนที่คุณเคยไปขอความช่วยเหลือปรึกษาหารือหรือคนที่ไม่เคยไปปรึกษามาก่อนก็จะได้รับความเมตตาช่วยเหลือนะครับอาจจะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝันเลยก็ได้นะครับเรื่องการเงินการทองดีขึ้นครับแต่ด้วยความที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆต้องเป็นการลงทุนในระยะยาวกินผลตอบแทนน้ำซึมบ่อทรายจึงจะสำเร็จแต่ถ้าหวังการเงินแบบรวยเร็วๆซื้อมาขายไปสุดท้ายแล้วมันจะขาดทุนคุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญโชควาสนามาแล้วนะครับหลังจากที่คุณทำงานมาอย่างเหนื่อยล้าทำงานหนักที่ผ่านมาอาจจะถูกเพื่อนฝูงหัวหน้างานคอยว่ากล่าวตักเตือนไม่เคยเห็นความดีของคุณเลยแต่ตอนนี้จะเป็นช่วงที่ดวงชะตาคุณดีครับทำอะไรก็จะมีคนเห็นค้าขายกับต่างประเทศก็สามารถทำได้การสมัครงานต้องสมัครงานเป็นเคสสองที่แล้วคุณจะได้อย่างแน่นอนนะครับคุณไปขอความช่วยเหลือการกู้ธนาคารต่างๆคุณจะได้รับคำตอบอย่างที่คุณพึงพอใจเลยทีเดียวนะครับคุณอาจจะได้เงินมาจากประกันชีวิตหรือคุณอาจจะได้เงินมาจากผลตอบแทนที่คุณลืมไปแล้วมีโอกาสจะได้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักคุณเองนั้นควรจะระวังคู่รักของคุณไว้อย่างมากเลยนะฮะเพราะอาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งวิวาทมีปากเสียงกันนะครับบางครั้งอาจถึงขั้นแยกทางหย่าร้างกันเลยนะครับคุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครไม่ยอมคู่ของคุณเลยนะครับคุณมีทิฐิสูงเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ความรักมันคงอยู่นะครับคุณต้องลดลาวาศอกสักนิดหนึ่งและก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับเพราะที่ผ่านมาพูดไม่เกรงใจกันเลยคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นระวังมันจะหย่าร้างได้เลยต้องระมัดระวังเลยนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ความรักของคุณอยู่ในช่วงประเดี๋ยวประดาวชั่วครั้งชั่วคราวมาเร็วเคมเร็วไปไวนะครับอย่าไปตั้งความหวังมากเกินไปนักนะครับในเรื่องของโชคลาภครับต้องบอกว่ามันจะทยอยเข้ามาแม้จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่หลังจากเมษายนเป็นต้นไปโชคลาภจะเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับสำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงโชคต้องบอกเลยนะครับว่าต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรผู้อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ